เอาแล้วพญาสิงโตจะข้ามภูเขาลูกต่อไปเปล่า เสียงตบมือเป็นกำลังใจให้หนึ่งครั้งครับโอ้ย เอาแล้ว ภูเขาลูกที่สองมันอยู่ด้านหน้ามันห่างซะเหลือเกิน เจ้าสิงโตตัวน้อยจะทำยังไง จะกระโดดข้ามผ่านไปได้หรือเปล่า เอ๊ะ เจ้าดอกไม้มงคลนี่ก็อยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้ มองซ้ายมองขวาเอ๊ะ ยังไง นี่ครับเขาบอกกันว่าครับก่อนที่ เจ้าพญาสิงโตครับจะตามหาดอกไม้มงคล เขาบอกว่าใครที่มีลูกเด็กเล็กแดง นำเงินมาใส่ปากสิงโตครับเขาบอกกันว่าโตขึ้นจะเป็นเจ้าคนนายคน เฮงเฮงรวยรวยกันตลอดปี เอาละครับความเป็นสิริมงคลครับเริ่มขึ้นแล้วครับ ก่อนที่พญาสิงโตจะคาบดอกไม้มงคล ใครอยากเห็นใครอยากรวยครับเอาแล้วออกมาเลยครับนี่ เอาแล้วไม่ต้องแยกกันครับ เขาเรียกว่าคาบเงินคาบทองครับนี่ สิ่งไหนไม่ดีครับฝากกับเจ้าสิงโตครับเพื่อไปคาบดอกไม้มงคล เดี๋ยวพญาสิงโตก็ต้องออกเดินทางครับเพื่อตามหาดอกไม้มงคล เอาละตอนนี้เจ้าหน้าที่ดูด้านล่างด้วยครับระวังเหยียบสายไฟนะครับ นี่ครับ